ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ถึงเวลาพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปเที่ยวดอยช้างกันนะครับไปพาไปกินกาแฟดอยช้างนะครับบรรยากาศ ทางไป อีก 13 กิโลถึงดอยช้างนะครับ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศในการ ไปเที่ยวครับ ก่อนไปก็เลยแวะ ชิมส้มตำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ก็บรรยากาศใช่ไหม สวยดีจริงๆ ผมก็อยู่เชียงรายนะ เป็นครั้งแรกที่ผมเคยมาครับ เดี๋ยวลองจะเป็นยังไงรอติดตามนะครับ ครับต้องเดินด้วยท้อง น่ากินเนาะกี่บาทนี่
30 25บ่
ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับน่ากินมากใช่ไหม ของลุงเด่นกันมาแล้วลุงเด่นลืมมาช้อนมาอีกนะครับ
นี่เด้นี่เด้
ไหน นี่อ๋อ ชิมแล้วครับ โอ้โหมันนึกตือเลย ย้อนแสง จิ๋วบอกต้องมาชิมร้านนี้เหรอใส่ผักบุ้งด้วยเหรอ ก็แซ่บอยู่
ช้อปปิ้ง โอ้น่าสงสารช้อปปิ้ง หน้าคอมันตึงคอมันตึง ตึงเยอะของขา
เดี๋ยวตอนเย็นไปเองก็ มุมนี้สว่างหน่อย <coughs> ตอนเย็นไปกิน ไก่อบฟาง
แม่ไก่ยัง
เดี๋ยวแวะตลาด คัดเม็ดเอาเมนูเด็ดๆเลยเนาะวันนี้เนาะ
ได้เลยเพิ่นสิได้ว่างมาบ่เอาบุญนั่นเนี่ย
ขนมจีนน้ำเงี้ยวเข้มข้นอยู่เนาะ
เขากระต่ายกันเลย
ค่ะ
กินมาดูเดี๋ยวพาไปเที่ยวดอยช้างต่อครับ พร้อมนะครับ ไปลุยกันครับ ขนาดคนเชียงรายยังไม่เคยมา สวยจริง โอ้เหมือนต่างประเทศเลยเนาะ
ตอนเจ้าสวยนะเหมือนเจ้านี่เห็นเขาไทยเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้สวย ปลาสดนะ
เขาจอดรถตัวเนี้ยไทย
รักต้นไม้ที่นี่
จริงๆคนเชียงรายเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย ก็สวยดี
มีอีกหลายที่ที่ยังไม่เคยไป
ขึ้นมาถึงนะครับสุดยอดของดอยช้างเลยครับ สูงจากระดับน้ำทะเล 1,485 ฟุตหรือฟิตไม่รู้นะครับ ดูผมจะดูวิวฝั่งนู้นที่จริงที่ตรงนี้เขายังไม่ค่อยมีใครรู้นะแต่ว่าผมมากับทีมงาน น้องชัยนะครับเขาเป็นช่างภาพระดับ มือหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองมาติดตามในเฟซผมนะครับดูวิวดอยช้างครับ ถ้าเป็นตอนเช้านี่จะเป็นทะเลหมอกสวยมากนะครับ เห็นวิวมันสวยมาก ผมครั้งแรกที่ลุงเด่นเคยมาครับ อากาศ วิวสวยเดี๋ยวให้ดู360 องศาครับ สุดยอดสวย สวยมากครับ เดี๋ยวจะพาไปชิมกาแฟดอยช้าง กาแฟดอยช้างเป็นต้นตำรับของมันจริงๆมันอยู่ที่ดอยช้างแล้วก็ไปกินถึงโรงคั่วเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
ใช่ครับแมคคาเดเมียแพงมากครับ
โอ้ยแม่สายมันพอขายถุงละ200 กว่าบาท
โอ้กว่าจะได้กินนะผมทุบจนบ้านเพื่อนยุบครึ่งเลยครับเอาวางพื้นบ้านเพื่อนแล้วก็ทุบอะ
เกมขายกล่องเท่าไหร่200 กว่าบาท
เดี๋ยวเดือน
ได้กล่องนึง200 กว่าบาทไม่กี่เม็ด
มีนากุมภา มกรากุมภา
ไม่ได้ไป
เขาว่าดอกใบเมลเบิร์นเนี่ยมันจะแดงมันจะสวยครับ
แต่ไม่รู้ที่มันก็ไม่ค่อยอร่อยพี่ว่าไอ้นั้นอร่อยกว่าไอ้ที่มาจากไอ้พวกเวลาเขาไปดีเลยมาที่มันเป็น เปลือกขาวๆอ่ะนั่นแหละเม็ดมันอร่อยกว่า ห้องน้ำด้วยเหรอ
จะเดินลัดนี่ก็ได้
ครับผมถ้าเพื่อนๆมาตอนเดือน มกรากุมภานะครับใบเมลเบิร์นเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยครับ สวยมากเลย จริงๆที่ที่ผมมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครได้มาบ่อยนะครับมีแต่คนพื้นที่จริงๆ ปกติถ้าเขามาดอยช้างกันเขาไปกินกาแฟอย่างเดียวนะครับ แต่วันนี้ได้เห็นโซนที่ว่านี่ครับใบเมลเบิร์น สวยครับ ข้างบนนี่มันเป็น ที่ว่าจุดสูงสุดนั่นเหรอ เป็นบ่อน้ำทิพย์ ไทยญี่ปุ่นครับ นี่สวยมากครับ เป็นไผ่ นี่เดี๋ยวมาดู ให้ดูครับ ตรงนี้สวยมากเลย อากาศ 100% เย็นสบายมากครับ เต็มปอด สวยครับ เต็มปอดเลย ไปเดินดูต่อครับ ครับผมสวยมากเลยครับ ความสูงจาก พื้นดินเป็นกิโลครับแต่มีแม่น้ำอยู่ข้างหน้าผม งงมากไหม เย็นมากเลยครับเดี๋ยวพาไปดูครับ สวยมากครับ เพื่อนๆ สูงจากระดับน้ำทะเลสูงจากโอ้โหมีปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู ฟังเสียงสัตว์ ผมไม่รู้ว่าเป็นกบหรือเป็นเขียดนะ แต่ว่าน้ำใสเหมือนน้ำทะเลเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะความสูงขนาดนี้ จะมีน้ำอยู่นะครับ สวยมากครับเหมือนอยู่ในกลางป่าพงศาวดารเลยฟังเสียงครับ เหมือนอยู่ในป่าพงศาวดารเลยครับ
เคยกินกาแฟช้างเราเจ้ากาแฟต้องมากินที่
สวยมากครับ
กลัวลื่นที่ไหนเลย
สวยมากเขาจะพาไปชิมกาแฟดอยช้างละกาแฟดอยช้างของแท้เลยใช่ไหม
ตรงแท้เลย
มันก็ ต้องมากินที่ดอยช้างของแท้เลย นะครับมาถึงนะครับ กาแฟดอยช้างนะครับมาถึงโรงงานของมันจริงๆเลยนะครับ โรงคั่ว ครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาจะรับเป็นโกดังมันโกดังใหญ่สุดของกาแฟดอยช้างครับดูบรรยากาศตรงนี้เป็นลาน ครับลานตากกาแฟดอยช้างนะครับคนงานกำลังกวาดอยู่นะครับ แล้วตรงนู้นมันเป็นที่ชิมเดี๋ยวเราไปชิมกาแฟดอยช้างแบบ ของแท้แล้วก็อยู่ที่หน้าโรงงานเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวพามาชิม กาแฟดอยช้างนะครับจากโรงงานจริงๆของเขาเลย
ป้ายเอากาแฟ
มาแล้วครับกาแฟลาเต้เย็นนะครับ ไปกินถึง โรงงานของ กาแฟดอยช้าง โดยตรงเลยนะครับลองชิมดูครับ ที่จริงผมก็ไม่ใช่คอกาแฟเท่าไหร่นะ นุ่มมากครับ แล้วกับบรรยากาศตรงนี้น่าจะประมาณสัก12 13 องศาครับอากาศเย็นสดชื่นมากเลย โอ้กาแฟดีบรรยากาศดีครับ กาแฟก็โอเคอยู่เนาะ
ใช้ได้ใช้ได้
บรรยากาศเย็นมากครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับแล้วก็ตอนเย็นก็มีเมนู ไก่อบฟาง แต่ว่ายังไม่มีแต่ปิ๊บนะฟางมีแล้วไก่ยังไม่มี
ฟาง เดี๋ยวตลาดปิดกี่โมงเดี๋ยว
ถึงทันโอ้โหบรรยากาศดีมากครับ เขามาไกลๆเขาก็มาจากกรุงเทพกรุงไทยกันนะเขาก็มากินกาแฟเฉยๆนะในกาแฟตรงอยู่ข้างหลังผมนะครับ กาแฟดอยช้างมันถือว่ามันเป็นต้นฉบับ มันเป็นโรงงานมันเลยมันได้ของกาแฟดอยช้างของแท้ครับ ลานตากกาแฟ บรรยากาศดีมาก จริงๆ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะผมว่า คนเชียงรายหลายคนยังไม่รู้นะขนาดผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับเนี่ย ก็ เดี๋ยวผมต้องมาแบบเนี้ยผมชอบบรรยากาศแบบนี้จริงๆเมื่อกี้ไปเดินตรงข้างบนดอยก็บรรยากาศดีมากนะครับ เนี่ยหายใจมันออกซิเจนมันบริสุทธิ์ โอ้ มีความสุขครับ นะครับ บรรยากาศร้านเขาก็เพื่อนๆมาเชียงรายก็ลองแวะมาเที่ยวดูนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับ ชมคลิปเป็นบางช่วงไปนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับ ก็ถึงเวลากลับบ้านนะครับ ดูบรรยากาศ ใครจะกลับบ้านก็มาแวะล้างรถก่อนได้นะครับ
ใหญ่ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาก็แวะชิมก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวร้านนี้